ลูกรักทั้งหลาย เทปนั้นนี้ที่บันทึกก็ยังอยู่ที่จังหวัดยะลาตามเดิม เมื่อคุยกับท่านเจ้าคุณต่อไป มองหน้าเจ้าคุณท่านยิ้ม ท่านยิ้มแล้วท่านก็บอกว่าลูกหลานทุกคนที่มาเนี่ย ได้ร่วมงานทุกคนท่านรู้จักทุกคน เป็นนั้นว่าทุกคนที่มาเคยไปเที่ยวบ้านท่านไปกินของบ้านท่านไปเล่นบ้านท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกหลานเกือบทั้งหมด มันเป็นคนซน มันไปถึงมันก็เรียกคุณพ่อเจ้าค่ะคุณพ่อขอรับ ผมอยากได้นั่นฉันอยากได้นี่ แต่ว่าคุณบ้านคุณพ่อก็ดีจริงๆเหมือนกันนี่ชมตัวเองนะ หมาขี้เนี่ยรอคนยกหางไม่ได้ใช่ไหมท่านเจ้าคุณ แม้ไอ้คนชมคนตัวเองนี่มันระยำจริงๆ เจ้าคุณยิ้ม เจ้าคุณบอกอย่าเสือกสิ เขาพูดว่ายังไงก็ว่าไปตามอย่างนั้นสิ เรามีหน้าที่อย่างเดียวพูดตามเสียงพูด ก็ลูกหลานมันมาก ไอ้แก้วน่ะมันระยำ มันมีเมียกี่ปีบรู้ไหม แล้วก็ อ้าวท่านจะถาม ไม่ต้องถามผมบอกเอง ที่ไอ้แก้วมันมีเมียเป็นปีบๆน่ะความจริงมันไม่ใช่ว่ามันจะเป็นคนเจ้าชู้วิ่งหาผู้หญิง แต่ความจริงเจ้าแก้วกับผมลักษณะมันต่างกัน นี่ผมยืนให้ท่านดู ดูมาดในช้างเสียบ้าง ในช้างเป็นคนมาดดีสง่าผ่าเผยตาผ่องใส แล้วก็หน้าลูกไข่นิดๆแต่ว่าหน้าเป็นหน้าของผู้ชายไม่ใช่ลูกไข่ผู้หญิง และขณะท่าทางองอาจ นี่จะว่ากันที่ ความจริงตอนนี้พอบอกว่าแหมหน้าทางคล้ายกับช้างซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉาน ท่านก็เลยบอกว่าอย่าว่ากันสิ นี่คนคุมช้างมันก็ต้องมีความสง่าผ่าเผยมีกำลังเหมือนช้าง แต่ว่าช้างตัวนี้มันเป็นช้างมีตัวมีศักดิ์ศรี แต่ว่าเจ้าแก้วมันมีรูปร่างอย่างหนึ่ง เจ้าแก้วนี่ถ้าจะดูลักษณะจริงๆมันก็เป็นคนสมส่วนสมศักดิ์ท่าทางธรรมะทแมง แต่ผิวเจ้าแก้วมันขาวกว่าผมผมเป็นคนค่อนข้างขาว อย่างที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าเป็นคนขาว แต่ว่าเวลาเดินเดินแรง เพราะว่าเคยคุมช้างนี่ต้องเดินแรง เวลาทำงานผมช้าไม่ได้ ผมใกล้แก้วไอ้แก้วมันเรียกผมไอ้โคลงไอ้โคลง ไอ้ระยำเนี่ยชื่อจริงๆมันก็ไม่เรียก ผมชื่อสีนะ ชื่อผมจริงๆคือสีก็แปลว่ามิ่งขวัญ ไอ้แก้วเนี่ยเขาแปลว่า เขาเรียกชื่อจริงๆเขาพลายแก้ว คำว่าพลายนี่ถ้าไม่ใช่ผี พลายแก้วแปลว่าช้างแก้วช้างที่มีกำลังใหญ่ช้างตัวประเสริฐเขาว่าเจ้าจักรพรรดิ จึงให้นามว่าพลายแก้วเพราะมันออกมาเลือกดี โหรพยากรณ์ว่าเจ้าเด็กคนนี้จะมีอำนาจมาก สามารถจะปราบปรามข้าศึกได้ทุกทิศ โดยที่จะใช้กำลังพลเข้าไปชิดกับข้าศึกใช้กำลังไม่มาก เขาจึงให้นามว่าพลายแก้วและก็เป็นนามที่โหรเขาให้กันมา นี่เป็นอันว่าผมก็เป็นคนสง่าผ่าเผย ผมสวยสวยแก้วมันไม่ได้ไอ้แก้วมันสวยมาก ท่าทางมันดีจริยาของทุกคนเวลาเลิกจากการเป็นทหารพักมา ก็มีจริยา แช่มช้อย ละมุนละไมอ่อนโยนกว่าผู้หญิงสมัยปัจจุบัน ผู้หญิงสมัยนี้เนี่ยมันเป็นผู้ชายซะมากกว่าผู้หญิง ผู้หญิงสมัยโน้นเขาเป็นคนเก็บตัว มีจริยามัญญาดีพูดน้อย ถ้าจะเห็นผู้ชายไม่ใช่ว่าจะวิ่งเข้าไปคุยจะไปเดินควงกับผู้ชายนะไม่มี มีแต่เป็นคนเก็บตัวตามจารีตประเพณีเป็นคนน่ารัก แต่ว่าลักษณะการย่องย่องหนีเมื่อบิดาเมื่อพ่อแม่เผลอไปหาเจ้าหนุ่มคู่รักมันก็มีเป็นของธรรมดา แต่ว่าจริยาท่าทางหน้าบ้านเขาดี นี่สำหรับเจ้าแก้ว ที่มันมีเมียมากก็หนึ่ง รูปร่างหน้าตาเขามันสวยเก๋มีเสน่ห์ สองเป็นคนอ่อนโยน สามมีความกตัญญูรู้คุณ สี่มีจิตใจเผื่อแผ่มันไม่ค่อยเก็บสตังค์ ไปที่ไหนมันก็จ่ายกับลูกน้องดะเห็นคนยากคนจนยากจนเข็นใจมันก็สงเคราะห์ให้ตามสมควร มีอะไรพอที่มันจะช่วยเหลือได้มันช่วยทุกอย่าง เวลานั้นบ้านเมืองมันกว้างคนมันน้อย นี่การทำไร่ไถนามันก็เป็นของไม่ยากเหมือนกับชาวเขาเวลานี้อยากจะไปฟันป่าที่ไหนก็ไปกัน ทำกันได้ตามชอบใจใครไม่มีทุนไม่มีรอนเจ้าแก้วมันก็ให้ ความจริงผมก็ไม่ยอมแพ้มันนัก ใครมาขอผมก็ให้เหมือนกันแต่ว่าสู้มันไม่ได้ มันเที่ยวเก่ง มันพูดเก่งกว่า มีคนรู้จักมันมากกว่าก็เลยมีคนเข้ามาไถมันมาก ในเมื่อมีคนมาไถมันมากผมมีคนมาไถน้อยกว่า ลูกไอ้แก้วมันก็เลยมาไถผมต่อไป ขึ้นมาบนบ้านว่าคนพ่อไอ้นี่ดีคนพ่อไอ้นี่ดี ไอ้นนก็ดีไอ้นี่ก็ดี มันอยากว่าดีผมก็เลยให้มัน ในลูกไอ้แก้วทุกคนมันเรียกผมพ่อทุกคนแหละ มันรักผมเหมือนพ่อผมก็รักมันเหมือนลูก ฉะนั้นตามนิยายที่มันทำกันปรำปรามามันเสียหมด คนขนาดเป็นคนน้ำคนนางเป็นพญาสมัยนั้นใครเขาจะเลวแบบนั้น เลิกพูดกันทีนะเรื่องไอ้แก้วกับไอ้ช้าง นี่ท่านว่าอย่างนั้น มาคุยกันวันนั้นเรามาหยุดอยู่ที่จังหวัดนครปฐม ความจริงจังหวัดนครปฐมนี่ต้องถือว่าเป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์สำคัญจังหวัดหนึ่ง แต่ผมก็ไม่ถือว่าเลิศกว่าจังหวัดอื่น คือหนึ่ง นอกจากเรื่องของพญากงพญาพานแล้วจะเล่าให้ฟัง มันก็ยังมีเรื่องสำคัญต่อไปอีก การที่พระอริยสงฆ์สมัยพระมหินประกาศพระศาสนา ก็เดินทางมาขึ้นที่จังหวัดนครปฐมก่อน เป็นจุดแรกที่พระพวกนั้นมาปักหลัก นำพระพุทธศาสนาเข้ามาเผยแพร่แต่ความจริงพระพุทธศาสนามีมาก่อนนั้น เป็นแต่เพียงท่านนั้นไหลเอาพระไตรปิฎกที่เขียนเป็นหนังสือมายืนยัน ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมีตำราไม่ได้จำกันเฉยๆและก็บรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายเหล่านั้นก็มาประกาศชักจูงให้เจริญความดี ตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความจริงและความดีมาเสริมความดีที่มีอยู่แล้วมันก็เป็นของไม่ยาก ถ้าจะพูดกันต่อไปจริงๆในเขตสุวรรณภูมิส่วนนี้ ก็ถือว่ามีพระสำรองอยู่แล้วคือพระอรหันต์ และพระอริยเจ้าทั้งหลาย เมื่อพระอรหันต์มาพบพระอรหันต์กันเข้าของมันก็ไม่ยาก อ่านตำรับตำราทบทวนกันเดี๋ยวเดียวเห็นว่าใช้ได้ต่างคนต่างก็ลอกเอาเป็นแบบเป็นแผนไป เพื่อให้เป็นพื้นฐานแน่นอนเพื่อสอนกับบรรดาประชาชนทั้งหลาย และคนส่วนใหญ่ในที่นี้ก็นับถือพระพุทธศาสนาอยู่แล้วเห็นไหม จังหวัดนครปฐมต้องถือว่าเป็นเมืองแม่ในการประกาศพระศาสนา และต่อมาอีกจุดหนึ่งที่จังหวัดนครปฐม ที่พระเจดีย์องค์นี้มีนามว่าปฐมเจดีย์ ก็มาเรียกกันตอนหลัง เนื้อแท้จริงๆไม่ใช่ปฐมเจดีย์ ปฐมเจดีย์แปลว่าเจดีย์องค์แรก เขาถือกันว่าตอนนี้สมัยเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงนิพพานไปแล้วแล้วก็ใครก็ไม่รู้มาสร้างเจดีย์องค์นี้เป็นองค์แรก ไม่ถูกอะ ถ้าจะถูกถ้าเรียกปฐมเจดีย์ก็ต้องเรียกว่า เป็นปฐมเจดีย์ของจังหวัดนครปฐม อันนี้ผมก็ว่าไม่ถูกอีก เพราะเจดีย์ที่เป็นปฐมของจังหวัดนครปฐมนั้น อาจจะมีกิจที่อื่นก็ได้เพราะมีพระอรหันต์ตายที่ไหนและนิพพานที่ไหน พระพุทธเจ้าท่านสั่งสร้างเจดีย์บรรจุกระดูกที่นั่น ต้องถือว่าถ้าจะเรียกกันว่าปฐมเจดีย์เป็นเจดีย์องค์แรก ก็ต้องเรียกว่าเจดีย์องค์ใหญ่องค์แรกของจังหวัดนครปฐม อย่างนี้ถึงจะถูก สำหรับพระปฐมเจดีย์นี้ผมได้พูดมาถึงเรื่องพญากงพญาพาน ต่างคนต่างก็สร้างเจดีย์เป็นที่ระลึก พระปฐมเจดีย์เป็นเจดีย์ที่พญาพาน สร้างไว้เป็นอนุสรณ์ของพระราชบิดา ที่ถูกฆ่าเพราะไม่รู้จักกัน แต่สำหรับพระบาโทนก็เป็นเจดีย์ที่เป็นอนุสรณ์ สนองคุณของยายหอมที่พระที่เลี้ยงพญาพานมา แต่ก็ยังไม่เป็นเจดีย์ต้น ถ้าจะเป็นเจดีย์ที่ต้นไปกว่านั้นนอกนั้นผมไม่รู้นะ ถ้าสืบประวัติไปแล้วก็ยุ่งไม่ต้องพูดเรื่องอื่นพูดเรื่องเจดีย์นี่มัน100 ปีก็ไม่จบ ไอ้ในเขตนี้เจดีย์มันเกิดมาก่อนนานก่อนที่พระพุทธเจ้าจะยังไม่นิพพานมีพระอรหันต์ตายก็ทำเจดีย์ ตอนนี้เอาย้อนต่อไปก่อนสักนิดหนึ่ง หลังจากที่พระพุทธเจ้านิพพานแล้ว มีพราหมณ์คนหนึ่ง ชื่อว่าโสนพราหมณ์ เป็นพราหมณ์อยู่ที่เมืองกุสินรามหานครชื่อเก่าของเขานะโสนพราหมณ์ ไอ้โสนพราหมณ์นี่จะแปลว่าอะไรไม่ต้องพูด แต่ว่าเป็นพราหมณ์ที่บอกอัตปัญหา แก่พระราชาเป็นปุโรหิตเป็นคนมีความรู้ดี พ่อแม่ให้นามว่าชื่อว่าโสนะโสนะ แต่ว่ามาอยู่กับพระราชาเขาตั้งเป็น พราหมณ์อะไรแต่พราหมณ์อะไรเป็นปุโรหิตเป็นปุโรอะไรก็ตาม ปุโรหิตหรือปุโรขี้กลากก็ช่างเอาเถอะ ใครให้นามยังไงก็ช่างชื่อเดิมชื่อว่าโสนพราหมณ์ ต่อมาคนเรียกกันว่าโทนะพราหมณ์ โทนะเขาแปลว่าทนาน การตอนที่ตวงพระบรมสารีริกธาตุแบ่งกัน กับพระราชาเมืองอื่นปรากฏว่าโทนะพราหมณ์ขโมยของ พระเขี้ยวแก้วไว้ในผม พระอินทร์เห็นว่าไม่สมควรกับโทนะพราหมณ์ จึงเอาเขี้ยวแก้วไปบรรจุที่พระจุลามณีเจดีย์สถาน บนชั้นดาวดึงสเทวโลก ในเมื่อเวลาที่ แจกของหมดแกก็มาคลำดูเห็นมัวหายไปจากมวยผม จึงได้ขอท่านนานที่สำหรับตวงพระบรมสารีริกธาตุเอาไปบูชาเป็นท่านนานทอง เมื่อได้รับท่านนานมาแล้วท่านนานนี่ภาษาบาลีเขาเรียกว่าโทนะ โทนะโทนะนี่แปลว่าท่านนาน เมื่อตาพราหมณ์คนนี้แกรับทนานมาแล้วจึงให้นามว่าพราหมณ์ทนาน หรือว่าพราหมณ์ผู้รับทนานไปเขาเรียกว่าโทนะพราหมณ์ เมื่อโทนะพราหมณ์ได้ทนานมาแล้วความจริงเมืองนครปฐมที่เราเรียกกันว่าทวาราวดี รู้จักกับพระพุทธเจ้ารู้จักกับพระอรหันต์รู้จักกับพระพุทธศาสนา มาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้ายังอยู่ การเดินไปเดินมาจากกรุงกบิลพัสดุ์มหานคร มาถึงจังหวัดนครปฐมหรือทวาราวดี ใช้เวลาเดินจริงๆไม่เกิน17 วัน พ่อค้าใช้เวลาเดินประมาณค่อนเดือนครึ่งเดือนเศษๆเพราะมีความหนักมากเขาเดินลัดตัดทาง ทางตรงเขามีเขาเดินกันเป็นปกติ พ่อค้าใช้เวลาเดินเท่านั้นไม่ใช่ของเวลานาน ฉะนั้นถ้าว่าเดินเท้าเปล่า ก็เดินได้ไม่เกิน17 วันเป็นอย่างช้า ท่านนั่งนึกในใจนึกมองดู ว่าคนสมัยนี้กับคนสมัยเมื่อท่านเป็นหนุ่มใครมันเดินสู้กันได้ แต่คนสมัยที่ท่านเป็นหนุ่มมันก็เดินสู้คนเก่าๆเขาไม่ได้เขาเดินกันเป็นปกติ เป็นอันว่าการรอนแรมมาเป็นของไม่ยาก ฉะนั้นโทนพราหมณ์เมื่อได้รับชนานทองแล้ว ก็เดินทางมาสู่เมืองทวาราวดี เพราะว่าตามปกติแกมาเสมอๆมีที่หมู่บ้านหนึ่งเขาเรียกว่าบ้านพราหมณ์ ใกล้ๆกับพระปโทนนั่นแหละ หมู่บ้านพราหมณ์นี่เป็นหมู่บ้านขันติตาโทนพราหมณ์เองหรือว่าโสนพราหมณ์ เมื่อได้มาแล้วแกก็นำทำเจดีย์ขึ้นเป็นองค์ย่อมๆบรรจุแท่นนานที่ตวงพระบรมสารีริกธาตุนั้นไว้ที่นั้นแล้วก็ทำการบูชา เป็นอันว่าถ้าจะเรียกกันว่าปฐมเจดีย์ ก็จะต้องเรียกพระประโทนนี่เป็นเจดีย์ที่เป็นปฐมคือก่อนหน้าของพระปฐมเจดีย์องค์ใหญ่ ในระยะตอนนี้นะ ถ้าตอนเลยลงไปอย่างนั้นโน้อย่าพูดกันเลย มันยุ่ง เล่าลงไปมันก็ไม่จบตอนที่พระพุทธเจ้า ยังไม่นิพพานพระอรหันต์องค์ไหนนิพพานแถวนี้บ้าง ใครจะไปรู้ รู้ก็พูดไม่ได้ใช้เวลามันมากไม่เป็นประโยชน์ ก็เป็นอันว่ารู้ประวัติความเป็นมาของจังหวัดนครปฐมเช่นด้วยที่มีความสำคัญ เกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธศาสนา ถอยหลังลงไปตั้งแต่เมื่อสมัยพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ก็มีพระมาจำพรรษาตั้งแต่ภาคใต้ ของประเทศไทยถึงภาคเหนือ ภาคเหนือจริงๆก็ส่วนหนึ่งเป็นเขตที่พระมหาโมคคัลลา มาคุมคือเป็นสายของพระมหาโมคคัลลา แดนเหนือไปด้านเชียงตุงต่อประเทศจีน และก็ในเขตจีนเป็นสายของพระมหากัสสป ความจริงก็ไม่ไกลกันนักแต่เดินมันยากแต่ท่านผู้นั้นท่านเหาะ และก็สำหรับสายใต้ต่ำลงมานี่ นับตั้งแต่จังหวัดสุพรรณบุรีมาถึงจังหวัดนครปฐมเพชรบุรีเป็นต้น และก็แดนประจวบคีรีขันธ์ ตอนนี้เป็นสายของพระมหากัจจายนะกับพระอนุรุทธ มักจะมากันเสมอๆและต่ำลงมาจากประจวบคีรีขันธ์มาจังหวัดชุมพรจนกระทั่งถึงสุราษฎร์ธานี สายนี้ก็เป็นสายพระโสนกันนะ นี่มากันเป็นปกติ สายใต้ลงมาจากนั้นมาก็เป็นพระลูกศิษย์ของพระทั้งหลายพวกนั้นที่กล่าวมาแล้ว เป็นองค์สอนกันต่อกันมา เป็นอันว่าประเทศไทย รับคำสอนของพระพุทธศาสนามาก่อนที่เราคิดว่าพุทธศาสนาเข้ามาประเทศไทย ในเวลานั้นไอ้เมืองมันมาก ย่อมของเมืองไปหนึ่งถึงเมืองโน้นไปถึงที่นั่นก็มีพระราชาชื่อนั้นเขาเรียกว่าพ่อเมือง พ่อเมืองชื่อนั้นพ่อเมืองชื่อนี้เป็นต้นเผ่าคนก็มีหลายเผ่าด้วยกัน ถ้าจะเรียกเป็นเผ่าเผ่าเรียกอย่างนั้นเรียกอย่างนี้เป็นพวก มองโกลเป็นพวกละว่าเป็นพวกขอมพวกอะไรก็ว่ากันดะ ไอ้คนไทยเวลานี้มันเรียกว่าไทยไทยสมัยนั้นเขาก็ไม่ได้เรียกว่าไทย ก็รวมความว่าเป็นเผ่าคล้ายคลึงกัน คนในดินแดนแห่งนี้ถ้าจะเรียกกันเผ่าใหญ่ๆจริงๆแล้วก็มันมีอยู่7เผ่า ที่เวลาจะพูดต้องพยายามเรียนภาษากันอยู่7เผ่าด้วยกันนับตั้งแต่โน่นเชียงตุงลงมานั่นแหละ จนกระทั่งปลายเขตแดนของสิงคโปร์นี่มี7เผ่าที่เป็นเผ่าใหญ่ แล้วก็เผ่ากระจอกงอกก้อยก็มีอีกตั้งเยอะแยะ แต่ว่าที่เรียกเป็นเผ่าบางทีไอ้เผ่าไทยด้วยกันนี่ก็เรียกชื่อต่างกันเสียอีก แต่ว่าพูดกันรู้เรื่องก็เรียกว่าฉันพวกเผ่าในดำนี่ฉันพวกเผ่าในเขียวพวกเผ่าในขาว เนื้อแท้จริงๆมันพูดเหมือนกันจริยาอาการต่างๆวัฒนธรรมเหมือนกันมันก็เผ่าเดียวกัน แต่ก็ยังแยกไม่ยอมรวมกันถือว่าอยู่กันเป็นหมู่บ้านนั่นเอง เมืองสมัยนั้นก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่มีความสำคัญเพียงเท่านี้ ในช่วงนั้นที่มีพระอรหันต์มาเรื่อยๆท่านหมอชีวกโกมารภัจก็เคยมาเที่ยว แย่ถามว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยเสด็จไหม ท่านเจ้าคุณ ท่านตอบว่า ไม่ถ้าพูดถึงว่าสมัยผมเป็นขัวช้างนะไม่พบ แต่สมัยนั้นผมก็เกิดเหมือนกันนี่ แต่เกิดสมัยนั้นผมอาจจะไม่รู้แต่เพราะว่าตายไปแล้วอาจจะจำไม่ได้แต่ว่าเวลานี้ผมเป็นเทวดา เรื่องการย้อนหลังหาภาพก่อนและย้อนหลังหาผลเป็นของไม่ยาก ก็เป็นนั้นว่าต้องตอบว่าพระพุทธเจ้ามาในเขตนี้หลายวาระ แล้วก็มาคราวหนึ่งทำให้คนสำเร็จอรหันต์ไปไม่น้อย การเสด็จมาของพระองค์ใช้เวลาเดิน นานหน่อย เพราะนานๆจะได้เดินท่านเหาะมา ท่านนอนดีเหมือนกันนะพ่อคุณ พ่อคุณก็บอกเขาตรงๆไม่ได้เลย อ้าว ก็จะให้บอกนี่จะคุณก็ว่าจะให้บอกยังไง ก็นานๆจะได้เดินคืนเดินมาก็แย่ทีแต่ความจริงท่านจะเดินมาก็ไม่ยากฤทธิ์ท่านมาก ใช้เหาะมาเป็นกลุ่มๆมาคราวหนึ่งก็มีพระติดตามไม่น้อยกว่า500 รูป ที่มาเป็นอย่างนั้นก็เพื่อเป็นกำลังใจของคน ที่เวลาก่อนหน้านั้นหมอผีมันมีมาก ดินแดนอินเดียเขาเล่นสมาธิจิตกันเล่นกำลังจิต ถ้าดินแดนแห่งนี้เขาเล่นผีกันนับถือผีอยู่ก่อน ถือว่าผีเป็นเจ้าผีเป็นนายทำอะไรก็ต้องเชื่อผี จนกระทั่งมีการตั้งศาลพระภูมิกันขึ้นมา อันนี้เราก็เรียกกันว่าผีเหมือนกันเพราะว่ากำลังใจของคนพวกนี้ยอมรับนับถือผีมาเป็นตัวอย่างมาเป็นเหตุ เมื่อองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ทรงเสด็จ ก็เอาผีพวกนี้มาแสดงตัวให้ปรากฏ สมเด็จพระบรมสุคตให้บุคคลทั้งหลายเห็นว่าผีที่เขาบูชานั้นเป็นตัวเป็นตนขึ้นมา เห็นกันอย่างผีเห็นคนคนเห็นผี เมื่อผีทั้งหลายเหล่านั้นเห็นพระพุทธเจ้าเข้าก็มากราบพระพุทธเจ้า แล้วก็แสดงว่ายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าอันนี้เอง เป็นเหตุให้พระพุทธเจ้าเกิดความเลื่อมใส เกิดกำลังใจของบุคคลผู้ใดเห็น ฉะนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าเทศอะไรลงไปเขารับฟังทันที สมเด็จพระชินสีห์เทศจึงมีผลให้คนได้เป็นพระอริยเจ้า นี่บอกลูกบอกหลานมันนะ ว่าเราคุยกันมานี่ถึงใครกันบ้าง เยอะแยะจับประวัติโน่นจับประวัตินี่จับประวัตินั่นพูดถึงคนนั้นพูดถึงคนนี้ แล้วให้พวกเธอทั้งหลายเหล่านั้นลูกท่านก็คือลูกผม ผมไม่บอกแล้วว่าไอ้มันเป็นใครกันบ้างตั้ง50ชื่อกว่านี่มาพรรณนากันไหวเลย ก็บอกว่าแล้วกันมันเป็นลูก ท่านทั้งนั้นแหละเป็นลูกบางเป็นหลานมาบางชาติเมื่อเกิดเป็นหลานบางชาติเมื่อเกิดเป็นลูก บางชาติมันเกิดเข้าท้องอีแม่เล็กๆไม่ทันแม่ใหญ่แม่เล็กไม่ทันมันก็เกิดมาเป็น บริวารคือเป็นพวกเป็นพ้องเป็นคนคบหาสมาคมกัน เป็นอันว่าคนทุกคนมีความสำคัญ จับดาบสู้กับข้าศึกมาแล้วจึงมีการคล่องแคล่วในงาน ผู้หญิงทำงานกระฉับกระเฉงเหมือนผู้ชายผู้ชายบางคนน่าจะอายผู้หญิงเสียอีกที่ติดตามท่านนะ ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม ไม่ทันผู้หญิงเสียก็มีมากนั่นแสดงว่าคนพวกนี้คลานต้มเตี้ยม ดีไม่ดีอาจจะไม่เคยเกิดเป็นลูกแต่เคยเกิดเป็นหลานเคยเกิดเป็นเหลนมันห่างออกไป ความคล่องตัวมันจึงช้า ถ้าลูกท่านจริงๆแล้วก็ดูได้เลยคล่องตัวทุกคน เพราะพ่อมันเดินไม่เป็น แม่มันเดินไม่เป็น มันคว้าดาบได้ก็ออกวิ่งไม่งั้นก็เดินอย่างกระจับกระเฉงรวบรัด งานทุกอย่างต้องรวบรัดตัวอยู่เสมอ ทำได้โดยฉับพลันตัดสินใจรวดเร็ว เป็นอันว่าลูกทุกคนมันก็ติดพ่อฉะนั้นเวลาจะทำอะไรขึ้นมาถ้ามันช้าหน่อยมันก็กลัวพ่อมันดุ เป็นอันว่าพ่อมันเลวเนี่ย อ้าว ด่าใครเจ้าคุณ พ่อมันเลว ไอ้ลูกเนี่ยก็สอนระเบียบเรียบร้อยมันก็สอนเหมือนกันแฮะ มันก็ระเบียบเรียบร้อยแต่เวลาจะเอางานจะเอาการจริงๆลูกมันต้องวิ่งนะ มันจะอะไรขึ้นมานี่ลูกต้องวิ่งนะคืนเดินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมดีไม่ดีมันคว้ากระโถนคว้างคว้าครก ตามน้ำพริกคว้างเอาคว้าครกตำมาคว้างเอาเฉยๆเพราะมันบอกว่าถ้าต้มเตี้ยมแบบนี้แบบนี้เวลาข้าศึกก็ชิดติดเมืองเอาตัวไม่รอด ความจริงก็จริงของมันนะ ฮะลูกใครมันลูกใครเนี่ย นี่คุณ แกบอกว่าเด็กพวกนี้มันลูกเจ้าแก้วแล้วทำไมเสือกมาเป็นลูกข้า เฮ้ยแกบอกว่าอย่างนี้ มันก็ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงกันไปกันมาที่กันลูกคนนั้นบ้างลูกคนนี้บ้าง แต่มันไม่เคยเป็นลูกผมเท่านั้นน่ะมันเป็นลูกเจ้าแก้วบ้างบางชาติมันก็เป็นลูกท่าน แต่เวลาชาตินี้มันมาเป็นลูกท่าน เพราะว่าท่านไม่มีเมียลูกจึงมาก ถ้าท่านมีเมียลูกมันก็น้อยกว่านี้ แต่คืนมีลูกเท่านี้มันก็เลี้ยงไม่ไหวลูกบางคนมันจะแก่กว่าพ่อที่ก็มี อย่างนี้เขาเรียกว่าคนลูกมาก โอ้ยไม่ได้เรื่อง ที่เทปหน้านี้ไม่ได้เรื่องเลยแต่เจ้าคุณเอ้ย ฟังเจ้าคุณพูดมาอันเศร้าสาระไม่ได้จริงๆว่าเวลานี่มันจะหมดเสียแล้วเนี่ย อะไรเจ้าคุณพักก่อน สำหรับลูกรักทั้งหลาย เจ้าคุณแกเลอะเทอะนะ แกจะไปลงท้ายด้วยอำนาจวิปัสสนาญาณแกก็หันมาด่าพ่อ ก็ปล่อยแกไปเถอะช่างแกไป เป็นอันว่า สำหรับเทปหน้านี้ก็ต้องขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ เพราะว่าดูเวลาเทปมันใกล้จะหมดมันเหลือบ้างก็ช่างมัน ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ลูกรักทุกคนสวัสดี